เราจะทำยังไงก็ได้ให้เฟิร์สพูดคำว่ารัก10 ครั้งแต่เราจะรวมหมดเลยนะจะเป็นรักแร้
ใช่หรอ
รักสมีแข
นั่นมันรัก
รักคุณได้ไหมอะรักคุณได้ไหมอะรักคุณได้ไหมอะรักแร้
วันนี้เนี่ยเราก็มีภารกิจว่าเราจะทำยังไงก็ได้ให้เฟิร์สพูดคำว่ารัก10 ครั้งแต่เราจะรวมหมดเลยนะจะเป็นรักแร้
ใช่หรอ
รักสมีแข
นั่นมันรัก ขอโทษแทนพี่แขกด้วยนะ
หรือว่าเป็นแบบได้พูดคำว่ารักอะรักอะไรก็ได้
เม้นแบ่งรัก
ไม่แบ่งรักก็ได้หรือว่ารักคารานัน ครับตอนนี้ครับเรามีคำถามครับ
ครับ
ขอคุณก่อนเลยครับมีประสบการณ์ยังไงบ้างกับวันวาเลนไทน์ครับ
เคยได้หมีตัวใหญ่
ได้หมีเลยเหรอ
ได้หมีตัวใหญ่ที่โรงเรียน
กรี๊ดปะ
ฮะ
กรี๊ดปะ
กรี๊ดเรากรี๊ดนะไม่ใช่เขากรี๊ด
น่ารักปะหมีน่ารักปะ
หมีน่ารักนะเป็นหมีตัวใหญ่หมีตัวเท่าเราเลย
วันวาเลนไทน์แบบว่าคุณรักใครบ้างวันวาเลนไทน์เนี่ย
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีไม่รักใครเลยเหรอ
เป็นคนแบบคนโสด
ไม่แบบพ่อแม่อะไรเงี้ยรักไหม
รักคุณได้ไหมอ่ะรักคุณได้ไหมอ่ะรักคุณได้ไหมอ่ะ
君の虜になってしまえばきっと
รักพ่อแม่ก่อนดีค่อยรัก
พ่อแม่รักทุกวันอยู่แล้วไงเราเกิดมาเราก็รักเลย
พี่บีดี้รักไหม
ตอบเองเลย เฟิร์ส ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
จะทำให้ความรัก รักของเรา
แล้วอะไรอีก
ให้มันกลายเป็นความทรงจำที่มี
ร้องตั้งแต่แรกใหม่ได้ไหม
พี่คนนั้นชื่ออะไรนะอะไรแข
ไม่ได้ นี่เรียกว่าอะไร
แร้
มันเรียกเต็มว่าอะไรนะ
ชื่อเต็ม
แร้ ทำไมครับ
รู้จักพี่นักแสดงคนหนึ่งไหม
ชื่อรักแร้เหรอ
ไม่ ที่พี่เขาเลี้ยงน้องปกป้องบ่อยๆ
พี่รักสมีแขเหรอ
ชื่ออะไรนะ
พี่รักสมีแขครับ ใช่ไหมครับ
เอ๊ะใช่ไหมนะถามจาสิ
ใช่รักสมีแขสิ
แล้วเพลงท่อนแรกมันร้องว่าอะไรนะเมื่อกี้ที่ร้องอ่ะ จะทำอะไรนะ
จะทำให้ความรัก
แล้วอะไรอีก
รักของเรา
อ๋อ
ทำไมครับ
ฮะเปล่านี่ ทำสำเร็จนะคะทุกคน
เป็นทุกอย่างเวลาไปแบบเขิน
ฉันไม่เคยที่จะรู้เลย ว่าความรักจะเข้ามาเมื่อไร แต่ถ้าได้รักใครสักคน ก็จะคว้ามัน เอาไว้ จะเรียนรู้ในความรักยิ่งตั้งใจและจะไม่นำผิดหวังเลยสักครั้งเพราะว่ารักคือการต้องเสียสละและมันทำให้รู้จักการให้ทุกๆวันฉันจะทำด้วยความมั่นใจไม่ให้ฉันต้องมานั่งเสียใจ ไม่เอาอีกแล้ว จะทำให้ความรัก รักของเรา ให้มันกลายเป็นความทรงจำที่มีค่าเพื่อวันในวันไหนที่มองกลับมาจะคิดถึงกัน ไม่ว่าวันไหน ก็คิดถึง
และตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจของเราไปแล้วนะ ทุกคนไปนับกันเองว่าผมทำภารกิจสำเร็จไหมวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้าง ทุกคนเห็นตัวเองกันในคลิปไหม ผมก็พยายามถ่ายเข้ามาก็วันนี้ก็ถือว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันในอีเวนต์แรกแล้วก็เป็นการร้องเพลงด้วยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ วันนี้แล้วเจอกันนะครับกับช่องจาดู สุดท้ายแล้วฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดแจ้งเตือนไว้เผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของจาดูจะทำอะไรก็ได้จาดูอะไรก็ได้ แล้วคุณล่ะจะดูไหม วันนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า บ๊ายบาย
ฮัลโหล สวัสดีจา ตอนนี้ก็คือการแฮ็กช่องจานะครับผม ก็ นี่คือช่องของ <laughs> ไม่เอาเราจะไม่ tie-in ไปหาเอาเองว่าช่องผมกับช่องอะไรนะ ฝากขึ้นช่องตรงนี้ด้วยนะครับ
วันนี้วันวาเลนไทน์บอกอะไรจาดี
วันนี้วันวาเลนไทน์ก็ขอให้จามีความสุขมากๆนะครับผม ได้เจอความรักดีๆนะฮะ
แบบไหน
แบบนี้ไง
ในวันไหนที่มองกลับมา จะคิดถึงกัน